You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch.
อดีตเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้พลตรีประจักษ์ บรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม เป็นแม่ทัพใหญ่ฝ่ายใต้ นำกองทัพไทยไปปราบพวกฮ่อ ซึ่งก่อความไม่สงบในเขตมณฑลลาวพวนบริเวณล้านช้าง หลังจากที่ได้ปราบพวกฮ่อเป็นที่เรียบร้อย ได้เกิดกรณีพิพาท พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสขึ้น โดยมีหลักการว่าไม่ให้ไทยมีกำลังทหารภายใต้รัศมี ยี่สิบห้า กิโลเมตร บนฝั่งขวาฟากตะวันออกของแม่น้ำโขง กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมจึงได้ทรงย้ายกองบัญชาการมณฑลลาวพวน ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคายมาทางใต้ไปถึงบ้านเหนือหมากแข้งเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งพระองค์ท่านเห็นเป็นชัยภูมิที่เหมาะสม และบริเวณนี้มีบ้านร้างเรียกว่าบ้านหมากแข้ง เพราะมีต้นหมากแข้งใหญ่ต้นหนึ่งบริเวณใกล้เคียงที่สร้างวังของกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ซึ่งปัจจุบันเป็นวัดมัชฌิมวาส ทิศเหนือติดต่อกับอบต.หมูม่น อบต.กุดสะ อบต.สามพร้าว ทิศใต้ติดต่อกับเทศบาลตำบลบ้านจั่น อบต.บ้านจั่น อบต.นาดี อบต.อำเภอขอนกว้าง ทิศตะวันออกติดกับอบต.หนองนาคำ เทศบาลตำบลหนองบัว ทิศตะวันตกติดต่อกับเทศบาลตำบลหนองสำโรง อบต.เชียงพิณ อบต.บ้านเลื่อม ข้อมูลสถานที่สำคัญของตำบลหมากแข้ง สวนสาธารณะหนองประจักษ์ สวนสาธารณะหนองฉิม ศาลากลางจังหวัด วัดมัชฌิมวาส และวัดโพธิสมภรณ์ ทุ่งศรีเมือง กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ศาลเจ้าปู่ย่า ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรธานี ศาลเทพารักษ์
What are you waiting for?